ไหว้ครูนะครับ ผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับ ให้เกียรติตัดสินในคู่นี้นะครับ เทตะวันเชิดไทยสงฆ์นะครับตอนนี้กำลังเรียนอยู่ที่ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตชัยภูมินะครับ กรรมการที่หนึ่ง สุดยอดเกียรติทางสิงห์กรรมการที่สองคุณโคอาดวงสวงนะครับ กรรมการ เรียกนักกีฬา นะครับ ถ่ายรูปครับ นะครับยืนถ่ายรูปครับตั้งการเลยครับตั้งการก็ได้ ตั้งการอย่าบังหน้าตัวเองนะการนะครับต่ำๆก็ได้ ให้เห็นหน้าตัวเองนะครับ อันนี้
เชิญเลยครับ
กรรมการชี้แจงกติกานะครับในการแข่งขัน
กติกาของเรานะครับเนื่องจากพื้นสนามมันลื่นนะครับ ห้ามสัมผัสตัวกันนะครับ
คู่ชิงชนะเลิศมาดูว่าจะอยู่สีแสดหรือสีชมพูกรรมการสับมือชกครับแดงทีมมวยต่อยขวาเอา เอา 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 เอาถูกคนเอา เสียแล้วเสียแล้ว อ้าวลุกครับลุกเร็วๆลุกช้า น้ำเงินนะครับ ชยาดา นะครับแดง ชยาดาลงจากคู่ครับเอา แชมป์อยู่ที่ไหนเอา เอา เอา การสับมือชกแดงเตะขวาลงไปขวาไปซ้ายไปขวาเอา เอา เอา อย่า เอา ผมการสับมือชกเอาเดินเข้าอีกแล้วเอา เอา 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 ดูครับ นะครับ ไม่เป็นไรครับแข้งเข้าตาครับแข้งเข้าตาเอาเตะขวาดังโป๊ะนะครับดังป้าเลยครับเอา เอาเยอะมาตรงกลางเวที ถึงคู่ครับถึงเวลาถึงกับคู่ชิงชนะเลิศ ลงเตะเข้าหาแดงเตะ แข้งเข้าตาครับ หมดยกที่หนึ่งครับโอ้หมดยกพอดีครับโอ้ หมดยกครับแข้งเข้ ตาครับเอาแป้งเข้าตาแป้งพับทาแป้งพับเยอะเกินไปครับพี่เลี้ยงดูด้วยครับพี่เลี้ยง ตาทาแป้งพับ มากเกินไปหรือเปล่านะครับดูแป้งเข้าตา เทรนเนอร์ครับโค้ชติวเข้มนะครับ ทำยังไงนะครับ นักกีฬาท่านทีม ทำยังไงทีมท่านจะได้เหรียญชนะเลิศในวันนี้นะครับ ติวเข้มให้ดีครับนวดเยอะนวดเยอะ เอาเงินนี่ถ้าจบแดงพิษมาไม่ดีนี่เรียบร้อยนะครับนะรุ่น เทอร์โบนะครับ ยกที่สองครับเอา เดินเข้าหาเลย เอา รุ่นเทอร์โบเดินเข้าหา เอาถอยหลังหกล้มเอา ซ้ายขวา ออกมาครับตรงกลางครับ โอเคเข้าตาครับเอาหกเจ็ด เอาเจ็ดครับ เอาเยอะครับ ขยับอาวุธพลังของฝ่ายชนะครับใจเกินแล้ว เอา ลูกช้าลูกช้า เอาลูกช้าตั้งไว้ครับเอา3 4 5 6 7สู้ครับ เอาเราต้องการ จบยกที่สองครับ ระดับครับ มาดูกันที่ยกสามนะครับ ตรงคู่จริงครับ ไปขยันออกแล้วชนะนะครับ น้ำเงินนี่ถอยหลังนี่ของล้มแน่นอนครับไม่มีถอยหลังนะครับ เป็นเครื่องติดเทอร์โบแล้ว ไปขยันเป็นฝ่ายชนะนะครับอาวุธเข้าเป้านะครับ พวกนี้คู่นี้เสร็จชกเสร็จแล้วนะครับเราจะพัก ทานข้าวก่อนนะ ยกที่สามนะครับขอ เดี๋ยว ผู้ชิงครับ เย้ อายุครับ เช เอา ยกสุดท้ายใครจะเข้า เอา ไปครับ เอาใครขยันออกลงเราจะได้เอา เร็วมาแล้วเอาเอาเยอะเอาเยอะเร็วทางแล้ว ใครขยันเราจะได้เอา เดิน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  เดินเข้าตาครับเดินเข้าตาครับ3 4 5 6เอาไม่ไหวครับไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วผ่านให้ขาดครับผ่านให้ขาดครับโอ้ยจะเดียว ไม่ไหวหายใจลึกหายใจลึก นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลงก่อนครับ ว่าเอ้ยนิดเดียวครับโอ้ นะครับจะเอียดจะเลี้ยวเจียว นะครับ โอเคไม่ไหวก็ชูคนเดียวได้ครับคนเดียวต้องการได้ไม่ไหวไม่เป็นไร ชูคนเดียวได้คนเดียวได้ ผลการแข่งขันผู้ชนะ แดง สยามน สิงห์ทเสรินะครับมาขอโทษขอไปนะครับ ระวังพี่น้องสูสีครับโอ้นิดเดียวครับเหนื่อยไม่ซ้อมนะครับแก้เข้าตาด้วยแหละนะครับ